สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam ทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่แพงอยากจะอัดเพื่อจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องความรัก อันนี้มันเป็นเรื่องที่แพงแต่งขึ้นมาเองเมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาเวลาตีสองซึ่งตอนนั้นแพงก็นอนๆอยู่กำลังคิดอะไรเรื่อยเปื่อยเกี่ยวกับเรื่อง การตามหาแฟนของแพงนี่แหละ ก็จุดประกายให้เกิดเรื่อง ที่มีชื่อเรื่องว่าเวลาขึ้นมา เรื่องก็มีอยู่ว่า มีคนรักอยู่คู่หนึ่ง ซึ่งรักกันมามากเป็นเวลาหลายปี อยู่มาวันหนึ่งฝ่ายชายได้หายไปจากหญิงสาว และเหลือไว้แต่เพียงจดหมายกับดอกกุหลาบสีส้ม เมื่อฝ่ายหญิงเห็นจดหมายก็ได้รู้ว่าฝ่ายชายจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นอันไกลแสนไกล แต่ไม่บอกว่าที่ไหน เพราะไม่อยากให้หญิงสาวต้องออกตามหา และขอเวลาว่าเขาจะติดต่อกลับมาเอง หญิงสาวได้ออกตามหาทุกวันและเขียนจดหมาย ทุกวันเพื่อจะเล่าถึงเหตุการณ์ของเขาไปเรื่อยๆ และส่งไปที่บ้านของฝ่ายชาย จนเวลาผ่านไป1 ปี ก็ไม่มีข่าวของชายหนุ่ม หญิงสาวเริ่มท้อและเริ่มตรอมใจ จนเขาเริ่มป่วยเพราะเขาพักผ่อนน้อย ตลอดเวลาที่เขาตามหาเขาไม่ได้พักผ่อนเลย เขาไม่เคยละความพยายามที่จะตามหา จนวันที่หญิงสาวล้มป่วยลง และรู้ว่าเขาคงจะ ไม่ได้อยู่บนโลกนี้ต่อไป เขาได้เขียนจดหมาย ฉบับสุดท้ายไว้ และลงชื่อว่าเวลา ชายหนุ่มเริ่มได้เห็นจดหมายฉบับแรกที่ฝ่ายหญิงส่งไปที่บ้านทุกวัน และเริ่มออกตามหาจนรู้ข่าวและรู้ว่าหญิงสาวได้กลับไปอยู่กับครอบครัวที่ต่างจังหวัด และเมื่อชายหนุ่มไปถึงบ้านของหญิงสาวและได้พบกับแม่ของเธอ คำถามแรกที่เขาถามแม่ของเธอว่า เธอคนนั้นอยู่ที่ไหน แม่ของเธอได้แต่มองหน้าและยื่นจดหมาย พร้อมกับพูดว่านี่เป็นจดหมายฉบับสุดท้าย ก่อนที่เธอจะเขียนทิ้งไว้ ชายหนุ่มเปิดอ่านในเนื้อจดหมายและบอกว่า เนื้อจดหมายได้กล่าวขึ้นไว้ว่า เวลาที่คุณขอไป เขาได้ให้คุณไปทั้งชีวิตเขาแล้ว แต่เวลาที่เหลืออยู่ของเขาเป็นเวลาที่กำลังจะหมดลง แค่อยากให้คุณรู้ว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ฉันไม่เคยหมดรักคุณเลย เวลาของคุณอาจจะยาวออกไป แต่เวลาของฉัน มันกำลังจะดับลง ชายหนุ่มทรุดลงทั้งน้ำตาและถามแม่ของหญิงสาวว่าเธออยู่ที่ไหน แม่ของเธอได้ตอบว่า เธออยู่ในห้องของเธอ ไม่เคยออกไปไหนมาไหนเลย เธอได้แต่ปิดขังตัวตัวเองตั้งแต่กลับมา ชายหนุ่มรีบบุกเข้าไปในห้องนอนของหญิงสาว ชายหนุ่มได้มองไปที่ใบหน้าของหญิงสาวที่ผอมซีด เหมือนคนกำลังจะหมดลมหายใจไปเรื่อยๆ ชายหนุ่มพูดกับหญิงสาวว่า ผมมาทันใช่ไหม คุณยังรอผมอยู่ใช่ไหม หญิงสาวมองหน้าชายหนุ่มและไม่พูดอะไรนอกจากน้ำตาที่ไหลออกมา และหญิงสาวก็ได้หมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตาชายหนุ่มณตรงนั้น ผมไม่รู้ว่า ผม <laughs> ก็แค่อยากจะบอก ไว้ว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมแต่งและคิดขึ้นมาเอง ผมคิดว่ามัน ตรงมากที่สุด <laughs> ผมไม่ได้มาขอที่จะดราม่ากับใคร แต่ผมก็แค่อยากจะมาแชร์ว่า ถ้ามีใครขอเวลาจากเราไป จงให้ คือไม่สิ คือถ้าเราจะขอเวลากับใครคนหนึ่ง เราควรจะถามตัวเองก่อนไหมว่า เวลาที่เราขอไป เหมาะสมไหม ที่เวลาที่เราจะกลับไปเอาเวลาของเราคืนกลับมา ว่าคนคนนั้นเขาพร้อมที่จะให้เวลาเราอีกไหม สำหรับแพรคิดว่า เวลาเป็นสิ่งมีค่า อยากจะเก็บรักษาเวลาไว้ให้นานๆ ถ้าเวลาเปรียบเหมือนขวดแก้ว ถ้าวันหนึ่งที่ขวดแก้วนั้นแตกลง เท่ากับว่าเราทำเวลานั้นสูญเปล่า แต่ถ้าเรายังเก็บขวดแก้วนั้น ไว้ดีและรักษามันไว้ เสมอ ดูแลอย่างทนุถนอม เวลา ก็จะอยู่กับเราต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ